ก็สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพูดเรื่องตัวเลขนะคะเนาะพ่อพ่อแม่ที่เอาโปรนะคะ ก็คือเดือนนี้คือนาคนาคทำตัวเลขฟรีเนาะแต่ที่พ่อพ่อแม่เข้าโปรมาก็คือเป็นของเดือนหน้านะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูแผ่นขาวกันนะคะ แผ่นขาวก็คืออันนี้นะคะที่นาค ส่งให้พ่อพ่อแม่ดูเนาะฝั่งทางนี้นะคะจะเป็นซ้ายมือนะคะพ่อพ่อแม่ฝั่งทางนี้จะเป็นขวามือนะคะฝั่งซ้ายนะคะจะมีหุ้นทุกหุ้นนะคะนอกจากว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีเฉพาะหุ้น วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็คือจะมีครบรายการนะคะทุกๆวันนะคะตั้งแต่เช้านะคะจนถึงดาวเลยนะคะพ่อพ่อแม่อืม แล้วก็วันไหนนะคะที่มีลาวนะคะพ่อพ่อแม่สังเกตดูหน้าคือหน้าหลังคือหลังใครชอบหน้าไปหน้าใครชอบหลังไปหลังนะคะส่วนของหน้าก็คือจะเข้าตารางล็อกให้นะคะแล้วก็จะตัดชุดงบน้อยให้นะคะ ก็ คือ แต่ละงวดมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะพ่อพ่อแม่แต่เราก็จะพยายามนะคะก็คือ อ่าพาพ่อพ่อแม่นะคะคือเอาคะแนนนะคะเนาะ <laughs> แต่หลักหลักนะคะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ต้องมองหลักความเป็นจริงให้ออกนะหลักความเป็นจริงนี้ก็หมายถึงว่าคือตัวเลขอ่ะพ่อพ่อแม่เห็นอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะอย่างเช้าเนี้ยอ่ะอย่างเช้าเนี้ยหน้าก็ลงตารางล็อกให้พ่อพ่อแม่แล้วก็คือ อย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้าเป็นล็อกแบบนี้มันเคยหลุดไหมเคยหลุดนะพ่อพ่อแม่แต่ ต้องมีแต่นะนานๆมันจะหลุดครั้งหนึ่งนะพ่อพ่อแม่คำว่าหลุดนี้หมายถึงว่าหน้าก็จะไม่มาหลังก็จะไม่มาอันนี้คือเรียกว่าหลุดแต่ถ้าหน้ามาหลังไม่มาอันนี้คือเขาเรียกว่าไม่หลุดนะพ่อพ่อแม่คือมันยังอยู่ในระบบตัวเลขอยู่นะคะแต่สไตล์ของหน้าคือสไตล์สายรูดนะคะแต่หน้าก็เข้าชุดให้ได้นะคะพ่อพ่อแม่คือหน้าหน้าเข้าชุดให้ได้นะคะพ่อพ่อแม่ชอบแบบไหนก็คือ ก็บอกได้นะคะส่วนอันไหนที่ทำให้ได้ก็จะทำให้นะคะพ่อพ่อแม่ส่วนของรัฐบาลไทยนะคะหน้าก็จัดส่งให้พ่อพ่อแม่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะลองเทียบดูชุด ชายธงชายธงนาคไม่ได้ลงนานแล้วนะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวนาคจะลองเทียบดูนะคะว่าชายธงมันเดินไหมถ้ามันเดินเดี๋ยวนาคจะลงให้ดูแต่ถ้ามันไม่เดินก็คือเราก็เอาชุดชุดวัดใจไปนะคะพ่อพ่อแม่หรือสไตล์สายรูดก็คือรูดไป นะคะเนาะ อืมบนคือบนล่างคือล่างหรือถ้าจะให้ง่ายก็คือ เราก็ เอาหลักนะคะก็คือหน้าหลังอ่ะอย่างอันนี้เนาะเดี๋ยวหน้าเขียน อันเนี้ยหน้า อันเนี้ยคือหลัง อ่ะพ่อพ่อแม่เห็นไหม อันนี้คือของรัฐบาลไทยนะ หน้าหลังแบบเนี้ย อ่ะ เนี่ยเห็นไหม พ่อพ่อแม่จำตัวเลขหางประทัดได้ไหม งวดก่อนนู้นนะคะ ของเขาจะมา มาธกสมาออมสินนะคะ แต่นาคเคยพูดไว้ว่าตัวเลขที่นาคได้มาส่วนมากแล้วเขาจะมาไม่ครบ คำว่าไม่ครบนี่หมายถึงว่ามันไม่ครบร้อยนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เห็นไหม อันนี้มันมาแค่สิบหน่วย เห็นไหม อันนี้คือเขาเรียกว่ามันไม่ได้ครบนะ เนี่ยมันจะมาอยู่ มันจะมาหางมันนะคะพ่อพ่อแม่ ถ้าพ่อพ่อแม่เข้าใจในสิ่งที่นาคพูดอ่ะ พ่อพ่อแม่จะได้เลยตัวเลขแล้วก็ คือให้ตั้งมั่นนะคะ ว่าเออเนี่ยตัวเลขเราเอามานอนกอดไว้แล้วนะคะ เราเอามานอนกอดไว้แล้วส่วนมากนะคะพ่อพ่อแม่จะไม่เคยพลาด แล้วพ่อพ่อแม่ต้องตามเอานะ เออ ตัวเลขตัวเลขที่ที่ที่เอามาน่ะ อืม แต่คือด้วยด้วยด้วยจิตของนาคด้วยใจของนาคด้วยสิ่งที่เราเคยได้นะพ่อพ่อแม่คือเรากอดไว้อย่างเงี้ย คือเรากอดหางประทัดไว้ทุกวันทุกคืนน่ะ เรารอจนถึงวันที่ หวยรัฐบาลไทยออกเห็นไหม แล้วพ่อพ่อแม่ก็ต้องย้อนกลับไปฟังคลิปของนาคนะ ว่านาคเคยพูดอะไรไว้นะคะ อืม คือนาคจำได้หมดพ่อพ่อแม่เพราะว่าคลิปมันมีอยู่พ่อพ่อแม่ก็ต้องไปฟังดูนะคะ คือตัวเลขอะถ้าให้เราพูดไปแล้วเนี่ย คือมันมันก็อย่างว่าเนาะช่วงปีใหม่หน้าก็ยุ่งงานที่ร้านเนาะพ่อพ่อแม่นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะคะ คือคนมันก็หลากหลายเนาะ คนนู้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นคือมันมันมันหลากหลายคนนะพ่อพ่อแม่คือเราคนเดียวเราก็ไม่รู้จะตามใจใครอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องทำหน้าที่เราคือให้มันเรียบร้อย แต่คือตัวเลขอะหน้าก็ส่งหลักส่งอะไรให้พ่อพ่อแม่แหละแต่คือ มันก็อาจจะไม่เรียบร้อยไงพ่อพ่อแม่หน้าก็กราบขอโทษขออภัยนะคะเนาะแต่อันเนี้ยคือเราก็ เสร็จงานของเราแล้วนะคะ เราก็ลุยงานของเรานะคะคำว่าลุยงานของเราก็คือลุยเรื่องตัวเลขต่อนะคะพ่อพ่อแม่ แต่คือระบบเรื่องตัวเลขของนาคอะคือมันก็เป็นไปตามระบบนะพ่อพ่อแม่แต่ส่วนที่ว่าที่นาคเคยบอกว่า ตัวเลขที่เราไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคำนวณน่ะที่ที่นาคเคยเปิดสอนแล้วแล้วแม่ที่อยู่อยู่เชียงใหม่เนาะที่เขาลงมามาเรียนกับนาคอะ อันนั้นก็คือนั่งเครื่องกลับแล้วนะคะอ่าคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือมาเป็นคู่ อันนั้นนั่งนั่งนั่งเครื่องกลับแล้วนะคะอืมกลับตั้งแต่เมื่อวาน ลูกชายไปส่งที่สนามบิน อันนั้นคือ คือมาทัวร์มาทัวร์ที่นี่ด้วย <laughs> ลูกชายนาคก็เป็นไกด์ให้นะ <laughs> ลูกชายนาคก็พาเป็นไกด์ให้นะคะก็พาเที่ยวตรงนั้นตรงนี้นะคะแต่ส่วนมากเขาจะเน้นไปที่วัดมากกว่าก็นั่นแหละเขียน เขียนเขียนจุดให้เขาว่าเออจะต้องไปแบบไหนยังไงก็ให้ลูกชายนาคพาไปนาคก็ต้องขายของนะคะเนาะช่วงเย็น เราก็มาเรียน รู้เกี่ยวกับตัวเลขที่แบบว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณแต่อันเนี้ยคือมันจะเป็นของรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะพ่อพ่อแม่คือมันจะเป็นของรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะอืมอันที่นาคเคยพูดไว้ว่านาคเปิดสอนน่ะคืออันนั้นน่ะคือของรัฐบาลไทยอย่างเดียวคือเน้นรัฐบาลไทยนะคะบนคือบนล่างคือล่างแต่มันต้องมีแต่นะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ต้อง มีเวลานิดนึงอืม ต้องมีเวลานิดนึงนะคะพ่อพ่อแม่ตอนแรกนะที่ที่นาคบอกว่าน่าจะขึ้นตีรถขึ้นไปเนาะแต่ทีเนี้ยว่าพ่อพ่อแม่ก็ต้องคิดดูว่าเชียงใหม่คือมันไกลเนาะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็คือโอเคนะคือเข้าใจเราก็คือบินมาเลยนะคะเออก็ลงที่สนามบินนาคก็ อ่า นั่นแหละก็คือมามาที่บ้านแล้วก็เออนั่นแหละก็คือ ดูดูกันตอนช่วงกลางคืนนะคะเพราะกลางวันหน้าก็ค้าขายเนาะ นั่นแหละ คือ คือมันก็ดูง่ายไงพ่อพ่อแม่คือมันดูไม่ยากหรอกอืม ดูง่ายดูไม่ยากนะคะพ่อพ่อแม่ดูง่ายดูไม่ยาก แล้วมันก็ ไม่รู้อะในในในความรู้สึกของนาคนาคว่ามันดูง่ายไง แต่ถ้าเอาไปแล้วต้องต้องใช้ให้เป็นนะพ่อพ่อแม่แล้วนาคก็บอกว่าพ่อแม่ไป คือวิธีการเอาตัวเลขด้วยจะเอาแบบ แบบสูตรก็ได้ไม่สูตรก็ได้อย่างเงี้ยเออ แต่ถ้านาคพูดไปเยอะอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่ก็ต้องถามว่าแหม หัวตั้งอย่ามาพูดเลยอย่างเงี้ยพ่อแม่เข้าใจไหม คือทุกคนนะมีข้อสงสัยกันทั้งนั้นแหละมีมีข้อที่อยากจะถามพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม คือนาคกับพ่อพ่อแม่เนี่ยก็คือไม่ไม่รู้จักกันเลยนะถึงพ่อพ่อแม่จะอยู่ในโปรโปรเดือนนาคนาคก็ไม่ไม่เคยเห็นว่าพ่อแม่พ่อพ่อแม่ก็อาจจะไม่เคยเห็นนาคหรืออาจจะเคยเห็นอย่างเงี้ยแต่คือนาคเป็นคนที่คือเรา คือเรามุ่งเน้นไปแต่งานไงพ่อพ่อแม่เออเรามุ่งเน้นไปแต่งานเราคือเราไม่มุ่งเน้นแบบว่า อ่า คือคือก็เหมือนที่นาคเคยพูดแหละคือให้มันอยู่ในระหว่างกลางอ่ะคือมันก็จะไปได้ง่ายไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม คำว่าระหว่างกลางไปได้ง่ายเนี่ย นั่นแหละ คือตอนตอนสมัยที่หลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะ นาคก็ไม่ได้คิดนะว่าว่าท่านจะไปเร็วอย่างเงี้ยเออท่านจะกลับดาวเร็วอย่างเงี้ย แต่ท่านก็เคยสั่งไว้นั่นแหละคือว่าถ้านาคเนี่ยถ้านาคทำเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยคือต้องให้นาคอยู่ระหว่างกลาง ให้นาคอยู่ระหว่างกลางอ่ะมันถึงจะไปได้นะคะพ่อพ่อแม่แต่ถ้ามันมันอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยคือเหมือนเหมือนกับเราเราเป็นคนที่แบบเหมือนสันโดษอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม <laughs> จะว่า จะว่าปีกนิเวกมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าถ้าปีกนิเวกอะมันต้องไปอยู่ในป่าแล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยใช่กลางคืนน่ะนาคไปอยู่ในป่าเออก็อยู่ในสวนนาคก็แหละอืมเพราะว่าในสวนนาคอะนาคคือ ล้อมอาณาเขตไว้หมดนะคะคือทุกอย่างเนี่ยคือเป็นป่าหมดแล้วก็มีลำธารนะคะอืม เนี่ยคือเราจัดแจงของเราไว้คือคือกลางวันเราก็ค้าขายไงพ่อพ่อแม่ส่วนกลางคืนเราก็เออเราก็พักผ่อนสมองเงี้ยแต่ถามว่าตัวเลขอ่ะ คือถ้าเรา คือคือระหว่างที่เรา สมองมันว่างอ่ะจิตมันว่างน่ะเดี๋ยวมันก็แวบมาเองอ่ะพ่อพ่อแม่คือคือตัวเลขแบบเนี้ยเออ แต่ถ้าตัวเลขแบบสูตรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เหมือนแบบเนี้ยเออที่นาคทำส่งให้พ่อพ่อแม่ทุกวันเนี่ยอย่างเงี้ยอืม มันก็คือโอเคไงพ่อพ่อแม่เอออันนี้เราก็พูดกันแบบว่าให้ให้ให้ ให้รู้เนาะ แต่ถ้ามันอยู่ในระหว่างเนี้ยคือมันไปได้หมด <coughs> มันไปได้หมดพ่อพ่อแม่ นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วคือเรื่องตัวเลขพ่อพ่อแม่ไม่ต้องคิดเยอะนะใจเย็นๆนะคะ คำว่าใจเย็นของนาคนี่หมายถึงว่า ก็คือเราเราก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันเยอะแยะนะพ่อพ่อแม่คือปล่อยใจให้เป็นกลางๆอ่ะปล่อยใจให้มันเป็นแบบสบายๆอ่ะเราไม่ต้องไปคิดนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ย เมื่อถึงเวลามันก็คือมาเองนั่นแหละเออเหมือนเหมือนหลวงปู่ท่านเคยบอกนาคไว้แหละอืม ถ้าคือความอยากมันมาบังตาเมื่อไหร่นะนั่นแหละ ตัวเลขอะมันก็จะ เขาก็จะเดินเดินเดินห่างเราไปมากๆอะห่างไปอีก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 เนี่ยแต่ถ้าเราเป็นทำเป็นไม่สนใจแล้วอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลขอะมันก็มาเองไงอืมอันนี้คือความเชื่อของนาคเนาะ คือเนี้ยถามว่านาคพิสูจน์แบบไหนคือเราเราพิสูจน์แล้วคือพิสูจน์กับตัวเองนี่แหละ แล้วก็พิสูจน์กับในสิ่งที่ที่ที่ในที่ของเรานี่แหละเออนั่นแหละ คือไม่ได้ไปพิสูจน์กับคนอื่นนะพ่อพ่อแม่ แต่พ่อพ่อแม่จะบอกว่า นาคพูดเยอะพูดมากมันไม่ได้พูดเยอะพูดมากหรอกพ่อพ่อแม่ คือหลักหลักในการเอาตัวเลขมันก็ง่ายไง แต่จริงๆแล้วคือเราเราก็อยากจะให้รู้นะว่าคือตัวเลขที่ไม่ได้คิดน่ะคือมันมายังไงนะคะ เอออันเนี้ยอยากอยากจะบอกมากๆนะคะพ่อพ่อแม่ <laughs> แต่นาคก็ต้องมีข้อ คือข้อระหว่างระหว่างระหว่างแบบสูตรแบบเนี้ยเออแล้วกับระหว่างแบบตัวเลขที่ไม่ได้คิดไงอืมก็พ่อแม่เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นน่ะคือการทำตัวเลขเนี่ยคือเรายุ่งเยอะก็ไม่ได้พ่อพ่อแม่เออหน้าก็ยุ่งเยอะก็ไม่ได้อีก คือหน้าก็อยู่ในในขอบเขตของหน้ากันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็อยากจะพาพ่อพ่อแม่คือก็พยายาม ถ้ามันว่างเนี่ยพ่อพ่อแม่คือสมองมันโล่งน่ะคือตัวเลขอะมันก็จะแล่นของมันมาเองนั่นแหละเออ คือในในในความคิดของนาคคิดแบบนี้นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ใจเย็นๆพ่อพ่อแม่อืมเราไม่ต้องรีบร้อนหรอก เราต้องแบบเย็นเย็นจากข้างในออกมาข้างนอก เหมือนปีใหม่เนาะหน้าขายของไม่ทัน แต่ถามว่าเจอลูกค้าแบบโมโหไหม <laughs> ก็เจอนะ <laughs> แต่เราก็แบบ เราก็เย็นเย็นสู้ไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมเย็นสู้ไง คำว่าเราก็ไม่ได้โต้ตอบไม่ได้อะไรคือเราก็อืมปกติของเรานี่แหละ แต่คือคือความนิ่งเงียบสงบเนี่ย คือมัน มันเฉือนคนได้ทั้งหมดแหละพ่อพ่อแม่อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คือใครจะพูดว่ารู้อย่างนั้นรู้อย่างเงี้ยคือเราเราเราคือส่วนตัวนาคนาคไม่ค่อยได้อะไรไงเออนาคไม่ค่อยเชื่อ นาคไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะพ่อแม่เดี๋ยวนาคพูดเรื่องตัวเลขสมัยแต่ก่อนก่อน เห็นไหมสมัยแต่ก่อนที่นาคเคยพูดว่า โอ้ยไปทุกที่ค่ะพ่อพ่อแม่ที่ไหนไปหมด เพราะอะไรเพราะความเราอยากรู้อยากเห็นว่าเขาทำตัวเลขแบบไหนไงทำไมเขาถึงพูดได้ไง นาคไม่ให้ใครหลอกนาคได้นะไกลขนาดไหนนาคยังขับรถไปอ่ะพ่อพ่อแม่คิดดูอ่ะ ไปเลยไปไปให้ดูให้ดูให้รู้ให้เห็นอย่างเงี้ยกับหูกับตาไปเลย เออใครมันจะหลอกเราอ่ะ พระองค์ไหนที่ทำตัวเลขนาคไปหมดไปดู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  อย่างเงี้ย คือคือนาคที่ที่เราไปเนี่ยคือเราไม่ได้คลั่งไคล้ว่าเราจะเอาตัวเลขนะแต่เราคลั่งไคล้ตรงที่ว่า เราไปดูที่ว่าเขาทำยังไง หลอกหรือจริงจริงหรือหลอกอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือเราเหมือนเอาพูดง่ายเหมือนเราไปจับผิดอะ <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะพ่อพ่อแม่เหมือนเราเหมือนเราไปจับโป๊ะจับผิดอะไรเขาอย่างเงี้ยเออเราก็ไปมองเลยก็ทำยังไงวะนู่นนี่นั่นอ่ะเหมือนหยดตาเทียนใช่ไหม อ่ะมันเป็นเลขนั้นเลขนี้พ่อพ่อแม่ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ ก็จะบอกว่าแหมมันก็หยดเป็นตัวเลขไง อันนี้เคยเห็นแล้ว เคยเห็นกับคนคนหนึ่งทำ อันนี้ไม่ใช่นะพ่อพ่อแม่คือเทียนน่ะมันอยู่เฉยๆ แต่คือเวลาเขาบริกรรมอ่ะบริกรรมอยู่อยู่ในใจอ่ะเนี่ย เนี่ย บริกรรมอยู่ในใจเขาไม่ได้มาทำปากมุบมุบมิบมิบหรอกเออถ้าคนที่เขาเก่งจริงๆน่ะเขาไม่ได้มามานั่งสวดหรอกอืม เขากำเทียนขึ้นมาเลย กำเทียนมาแล้วก็เนี่ย วางแบบนี้เลยนี่อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นขันขันน้ำมนต์เนาะเนี่ยอันเนี้ยวางแบบนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะปั่นเป็นตัวเลขของมันเองเลยน่าเคยเคยไปดูเขา เอาตัวเลขกับแม่ตะเคียนน่ะพ่อพ่อแม่ เออแม่ตะเคียนน่ะ อืมน่าก็เห็นเขาทำแบบนี้แหละ เขาก็อยู่เฉยๆแหละแต่ตัวเลขมันก็คือตัวเลขแต่ตรงตรงไหนที่มันเป๊ะมันก็คือเป๊ะนะ แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่เป๊ะมันก็คือไม่เป๊ะหรอกพ่อพ่อแม่คือพวกเนี้ยถามว่าจริงไหม มันก็ก็จริงอยู่แต่ตัวเลขที่ออกมาเนี่ย ไม่ไม่ไม่เต็มไม่เต็มแบบ ไม่เต็มนะคำว่าไม่เต็มนี่หมายถึงว่ามันไม่ได้ออกร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมเออ มันแล้วแต่ว่า อ่าตรงจุดนั้นนั้นน่ะ เขา เขาจะให้แบบไหนแค่นั้นแหละเอออันเนี้ยคือน่ากล้าพูดได้เพราะว่าคือเราไปเห็นแล้วไง ไอ้ที่ไปไม่ใช่อะไรนะคือเราเราไม่ชอบให้ใครมาหลอก แล้วเราไม่ชอบแบบให้ใครมาหลอกเรา เราต้องไปมอง ให้เห็นไปเห็นกับตาเราถึงจะเชื่ออย่างเงี้ยอืม จะไปเอาตัวเลขกับตะเคียน ตนไหนองค์ไหนอย่างเงี้ยคือเราก็ไปดูอ่ะเพราะเราไม่ให้ใครมาหลอกเราหรอกเพราะเราเป็นคนที่เชื่อคนง่าย แต่เชื่อคนง่ายแต่ไม่ชอบให้ใครมาหลอกอย่างเงี้ยพ่อแม่เข้าใจไหม <laughs> แล้วก็จะไม่ยอมเสียตังค์ให้กับกับแบบนี้ไง อืมแต่ถามว่าค่าน้ำมันเติมไปนะโอ้เติมเท่าไหร่เติมไปน่าขับรถไป ที่ขับไปคือเราแค่อยากดูเฉยๆว่ามันจริงหรือมันไม่จริง เขาจะ หลอกแบบไหนเขาจะจริงไหมอย่างเงี้ยคือเราก็ไปจับเหมือนจับพิรุธเขานะเออว่าเขาทำยังไง บางที่น่ะพ่อพ่อแม่ บางที่น่ะที่ที่น่าเคยเห็นอย่างนี้นะ เขาก็จะเหมือนเออทำบายสีนู่นนี่นั่นให้คนที่ไปนะร่วมเงินทำบายสีนู่นนั่นแต่นาคไม่นะ นาคบอกว่าถ้าจะให้ดูก็คือดูถ้าไม่ให้ดูก็คือกลับ คือเราเรา คือนาคเป็นคนที่แบบว่าคือ คืออะไรก็ช่างถ้าเราคือเราไม่ไปอะไรกับแบบนี้ไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม คืออุดมคติของเรานี่คือว่าตัวเลขเราต้องมองเห็น เราต้องจับต้องให้ได้แล้วเราก็ไม่ให้ใครมาหลอกเราอย่างเงี้ยเออ โอ้ยนาคไปไปหมดแหละพ่อพ่อแม่คือที่ไปเนี่ยคือเราเราไม่ชอบให้ใครมาหลอกเราเรื่องตัวเลข อย่างเนี้ยเห็นไหม อย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่มองเห็นไหมพ่อพ่อแม่มองเห็นนะเพราะว่าหน้าเขียนเป็นตัวเลขลงลงให้พ่อพ่อแม่แล้วเออหน้าคือหน้าหลังคือหลังนะเออหน้ามันคือเลขอะไรหลังมันคือเลขอะไรอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่เห็นไหมเออ เนี่ยอันเนี้ยคือคือมันเป็นสิ่งที่พ่อพ่อแม่มองเห็นได้ไง มันไม่ใช่แบบโอ้ล่องลอยอีโดอิระอย่างเงี้ยเออบางทีเรื่องแบบนั้นนะคือนาคไม่ค่อยอยากจะเอามาพูดหรอกเพราะว่าพ่อพ่อแม่ไม่เห็นกันนาคเออ บางทีนะ อ่าอย่างเราไปทำความดีอย่างเงี้ยคือปกตินาคนาคทำความดีนาคทำความดีกับผี ทำความดีกับเทวดา <laughs> พ่อแม่เข้าใจไหม <laughs> ถึงเราจะมีภาระยังไงนะนาคบอกไว้เลยนะเทวดาเขาก็ต้องช่วยพ่อพ่อแม่ เออเพราะเราไปทำทำความดีให้เทวดาเขาเห็นเราไม่ได้ไปทำความดีให้คนเห็นนี่เออทำความดีให้คนเห็นทำไมอ่ะ คนเขาช่วยอะไรเราอ่ะ ถ้าพูดในหลักความเป็นจริงแล้วคนเขาไม่ได้ช่วยอะไรเรานะพ่อพ่อแม่เออ เพราะว่าคนก็ยังไปจุดธูปขอพร อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมอ่าอย่างนาคเห็นไหมนาคก็ไปจุดธูปขอพรหลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ยคือนาคเคารพนาคนับถือนาคก็ขอพรท่านใช่ไหมเห็นไหมขอพรได้ไหมน่ะเห็นไหม ทำไมนาคถึงเอาดอกบัวไปเปิดเปิดได้ไหมอ่าเนี่ยเปิดได้เห็นไหม และตัวเลขที่นาคเปิดออกมาใช่ไหมใช่ก็คือทุกอย่างมันอยู่ที่ดอกบัวไงพ่อพ่อแม่เอออันนี้คือเราที่ที่นาคพูดเนี่ยคือมันก็โยงเข้าหากันหมดไงพ่อพ่อแม่คือคืออันนี้คือมันเห็นอยู่พ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคือว่ามันเห็น มันมองเห็นมันจับต้องได้นี่พ่อพ่อแม่ต้องสังเกตแบบนี้เออก็เหมือนหางบรรทัดอะที่นาคไปแล้วนาคก็เอามาให้พ่อพ่อแม่อันนี้คือเรามองเห็นเราจับต้องได้ไงเออสายตาพ่อพ่อแม่มองเห็นทุกคน ที่ที่ที่ไป แล้วชื่อทุกคนนาคก็เขียนลงหมดนาคไปทำบุญไหนนาคทำให้หมดเออไม่ต้องไม่ต้องมาให้ตังนาคอืมนาคทำให้หมด เพราะว่าปกติแล้วนิสัยของเราคือมันเป็นแบบนี้ เวลานาคไปทำความสะอาดมุมโบสถ์อย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่ทำความสะอาดมุมโบสถ์นี่โอ้บุญแรงนะพ่อพ่อแม่ นาคนี่รอดมาหลายรอดแล้วนะนาคจะบอกให้เลยเออ แล้วหลวงพ่อโสธรน่ะปีที่แล้วนะเดี๋ยวนาคจะเล่าอะไรให้ฟังนะพ่อแม่แต่คลิปมันจะยาวหน่อยหลวงพ่อโสธรนะพ่อพ่อแม่ปีที่แล้วนาคขอท่านมา คือนาคนาคได้ เออแต่นาคไม่บอกว่านาคขออะไรมาเออเนี่ยนาคได้ แล้วก่อนก่อนก่อนสิ้นปีน่ะนาคก็ได้อืม เนี่ย แล้ววันที่นาคไปเทหิ้วปูนวันที่นาคไปหิ้วปูน ไปเทหลวงพ่อโสธรน่ะเออน่ะเห็นไหม นาคก็ได้หางบรรทัดกลับมาเออ แล้ววันที่สวดมนต์ข้ามปีหน้าก็กลับไปดูผลงานอีกว่าเขาขึ้นองค์ทรงเครื่องรูปร่างท่านไปแบบไหนแล้วเห็นไหมหน้าก็ถ่ายรูปมาเห็นไหม ก็เป็นองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวทำจั่วเห็นไหมหน้าก็ไปนั่งอธิษฐานอธิษฐานเห็นไหม แล้วท่านก็บอกให้นาคก็เอา แล้วท่านก็มาเข้าฝันนาคเห็นไหมอืมแล้วให้นาคไปทำแบบนี้นี่น่ะนาคก็ไปจัดแจงเสร็จแล้วอืมเนี่ยแล้วก็ เราก็ทำความดีของเราไปแล้วก็ อีกไม่นานนะพ่อพ่อแม่เออ เดี๋ยวมันก็ คือสำเร็จนั่นแหละเออนั่นแหละพูดแบบนี้แหละ <laughs> คือถ้าเป็นเรื่องตัวเลขอะอย่าไปคิดเยอะนะพ่อพ่อแม่อืมพ่อพ่อแม่ที่มาลายโปก็ดี คือคือนาคไม่อยากจะให้พ่อพ่อแม่คิดเยอะไงเออ คือนาคเป็นคนทำตัวเลขก็จริงนะแต่นาคคิดไม่เยอะนะพ่อพ่อแม่คือเราเราเราแบบสบายสบายอ่ะเออ เราคิดเสียว่าเออเมื่อถึงเวลาเขาให้เขาก็ให้เองแล้วทุกอย่างพ่อพ่อแม่มองเห็นทั้งหมดเห็นไหม จะมีใครมาจุกตาพ่อพ่อแม่ไหมไม่มีนะคะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่มองเห็นอยู่แล้วเห็นไหม หน้าคือหน้าหลังคือหลังพ่อพ่อแม่จะไปทางไหนพ่อพ่อแม่สามารถมองได้เองว่าเออเลขมันมาแบบนี้ดีกว่าเลขมันมาแบบนี้ดีกว่าเออเขาจะโกหกอะไรเราเนี่ยเออ มันต้องเอาหลักความเป็นจริงนะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนหรือพ่อพ่อแม่ที่เข้ามาเอาโปรเดือนนะคะอืม คือเราต้องเอาหลักความเป็นจริงคุยนะคะพ่อพ่อแม่เราต้องเอาหลักความเป็นจริงพูดนะคะเพราะฉะนั้นคือเราไม่โกหกกันนะคะสิ่งไหนที่นาคพูดน่ะคือมันมาจากความจริงทั้งนั้นแหละเออ อะไรที่ไปไปแล้วได้เนี่ยมันก็คือโอเคนั่นแหละพ่อพ่อแม่อืม ทำบุญให้เทวดาเห็นนะพ่อพ่อแม่ทำบุญหมายที่นี้หมายถึงว่าไม่ต้องไปเอาเงินมาพ่อแม่ไม่ต้องไปเอาเงินไปทำบุญ ไม่ต้องไปเอาหรอกนาคมีแต่ไปใช้แรง เช้ามาวันไหนวันพระนาคก็ไปแล้ว กระป๋องใบหนึ่งไม้กวาดอันหนึ่งไม้ถูพื้นอันหนึ่งแปรงอันหนึ่ง ไปแล้วค่ะโบสถ์ ลงรถเสร็จก็ยกมือไหว้เหมือนสอสอพ่อแม่เห็นไหม <laughs> เทวดาเขาก็ต้อนรับนะเออนั่นแหละ ไปตรงไหนที่คนเขาไม่ไปเนี่ยนั่นแหละฉมังนักแลน่ะพ่อพ่อแม่อืมน่ะหน้าก็ไปไป แล้วปีนี้หน้าก็ไปทำนั่นแหละหน้าก็ไปจัดแจงทำความสะอาด นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะคะ คือทุกอย่างน่ะ คือเราถึงเราจะมีภาระน่ะพ่อพ่อแม่ คือเทวดาน่ะเขาเห็นแล้วเขาไม่ทิ้งหรอก เขาก็ต้องให้เขาต้องเอามาใส่มือให้เรา อันนี้คือความเชื่อของนาคนะจากจากประสบการณ์ที่เราเคยได้มาทุกครั้ง จะได้เป็นอะไรนั้นคืออันนั้นนาคก็ไม่ไม่ไม่บอกนะพ่อพ่อแม่คือคือมันก็ได้แล้วมันก็ผ่านแล้วมันก็มันก็คือโอเคเนี่ยเออ นั่นแหละนาคถึงบอกว่าตัวเลขอะพ่อพ่อแม่ไม่ต้องคิดเยอะหรอก คือพ่อพ่อแม่ก็เห็นนาคก็เห็นอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เห็นมันก็เห็นพร้อมจอมกันอยู่แล้วอะ <laughs> เพราะฉะนั้นคืออะไรอะไรก็ช่างนะถ้ามันจะได้มันก็คือได้ไงพ่อพ่อแม่ พ่อพ่อแม่ที่อยู่ในโปรเดือนก็ดีก็ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ คือเราก็อยู่กันไปอยู่ แบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เออเป็นป้าเป็นอาเป็นน้าเป็นอย่างเงี้ยเออไปนะคะพ่อพ่อแม่ถ้ามีอะไรก็ไลน์มานะคะ คืออันไหนถ้านาคไม่ได้ไปไหนเนี่ยโทรศัพท์มันก็ยังอยู่กับนาคอะแต่ถ้านาคไปข้างนอกอย่างเงี้ยคือนาคขับรถนาคก็จะเอาเครื่องเนี้ยไว้กับลูก อืมนาคก็จะเอาอีกเครื่องนึงไปอย่างเงี้ยเพื่อแบบมันก็จะง่ายกับการตอบที่ว่าพ่อพ่อแม่ถามมาไงอืม เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงพ่อพ่อแม่นะคะท่านใดนะคะที่จะเอาโปรเนาะโปรก็คือโปรเดือนหน้านะพ่อพ่อแม่ แต่ถ้าเดือนนี้คือหน้าก็ทำให้พ่อพ่อแม่ฟรีนะคะ ของรัฐบาลก็เหลือกลางเดือนก็ต้นเดือนนะพ่อพ่อแม่อืม เราก็จัดไป เอาที่เราชอบนะคะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวของรัฐบาลไทยเดี๋ยวงวดเนี้ยเดี๋ยวน่าจะ ดูแล้วก็เดี๋ยวจะจะ เคลียร์ตัวเลขดูอีกทีนึงนะพ่อพ่อแม่ว่ามันจะไปทางแนวไหนได้อย่างเงี้ยเนาะ ก็ให้พ่อพ่อแม่ใจเย็นไม่ต้องไปอะไรหรอกคือของเรามันได้อยู่ทุกวันนะคะ เมื่อวานก็ลาวเช้ามาก็ดาวคือนาคไม่ไปต่อแล้วนะพ่อพ่อแม่วันนี้พอแล้วนะคะ ดาวนาคก็จัดไปกี่ดาวแล้ววะเออดาววีนาคก็จัดปกติส่วนมากนะนาคก็จะเอาดาววีแล้วก็ดาวปกแค่นั้นเนี่ยแต่ส่วนมากก็น่าจะหนักดาวปกไงอืมแล้วเมื่อคืนเนี่ยพ่อพ่อแม่ก็ดูดาวปกดิ แล้วดูในชุดลาวของเราดิ น่ะเห็นไหม มาตัวตัวงบน้อยทั้งนั้นนะพ่อพ่อแม่เห็นไหม วันนี้ก็ไม่ไปแล้วค่ะพอแล้วเออเนี่ย วันนี้พอแล้วนะคะได้คะแนนแล้วก็พอแล้ว ส่วนใครจะไปต่อก็แบบนี้นะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ก็ดูเอาพ่อพ่อแม่ชอบแบบไหนก็คือจัดไป แต่ของหน้าก็ พอแล้วนะคะ วันนี้ไม่ไม่นี่แล้ว อืม ถ้าพ่อพ่อแม่จะเอาโปรนะพ่อพ่อแม่ คือเข้าที่ระบบไลน์นะพ่อพ่อแม่เข้าที่ระบบไลน์นะคะ เบอร์ ศูนย์หกห้า แปดแปดหกหก หนึ่งหกหกนะพ่อพ่อแม่ต้องเข้าในไลน์เท่านั้นนะคะ ถ้าโทรมาไม่มีคนรับนะพ่อพ่อแม่ เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วก็ประมาณนี้นะพ่อพ่อแม่แต่พ่อพ่อแม่ไม่เข้าใจไหนก็คือให้ไลน์เข้าไปถามนะ แล้วก็อะไรที่นาคพูดไปเนี่ยคือนาคพูดจากประสบการณ์จริงนะพ่อพ่อแม่คืออะไรก็ช่างเราอย่าไปให้คนอื่นเขาหลอก นาคเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครใครหลอกแต่เชื่อคนง่ายไหมก็คือง่ายนั่นแหละ <laughs> แต่ไม่ชอบให้ใครมาหลอกไงเราต้องไปมองด้วยตาของเราเองว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม เออนาคกับเป็นคนที่บวกเลขคิดเลขไม่เก่งนะแต่ก่อนน่ะแต่ตอนเนี้ยคือไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะพ่อพ่อแม่คือทุกอย่างมันมันจะบวกมันจะลบมันจะคูณมันจะหารคือมันอยู่ในในในระบบอ่าสมองของเราเลยอ่ะเออเนี่ยเห็นไหมจากคนที่ไม่เก่งเลขตอนนี้ก็คือเก่งเลขนะพ่อพ่อแม่เออ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะทำไมเราถึงชอบเลขแต่ก่อนไม่ชอบ อืมเรียนไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้คือมันเป็นไปของมันโดยอัตโนมัตินะคะพ่อพ่อแม่เพราะฉะนั้นก็คือคลิปนี้นะคะพ่อพ่อแม่ก็ เข้าอาทิตย์แรกของปีเนาะ เข้าอาทิตย์แรกของปีเราก็ ก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพ่อพ่อแม่ร่ำรวยเงินทองนะคะเนาะ